ครับสวัสดียามสายๆครับผม
ยามตอนเที่ยง
ครับวันนี้สิพาไปเที่ยวงานธาตุนะครับเด้อ ไปชม ก่อนเริ่มงาน นมัสการองค์พระธาตุพนมครับ ครับงานปีนี้จัดขึ้นวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า ครับ วันนี้วันที่ สิบห้า ครับผม ไปเลาะ ก่อนวันงานครับ
ยัง ข้าว ปลาขาว ซื้อเขียด ตาไม่กายงอนบ่มีบ่ได้หยัง
ที่วันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ครับ งานนมัสการองค์พระธาตุพนมครับ จะพาไปเลาะชมนะครับเด้อ
ได้กินข้าวบ่ได้
แบบ
เนาะ
นั่งรถเลาะครับ
ได้ยินเสียง กินกันยัง กินกับหยัง เจ้ยนี่นะ บอกแล้วมัน แออัดมันหาทางออกนั่นแหละออกมาก็จะถามเรา ครับ บอกที่หนึ่งคือมาวัน ข่าวสินสอบแล้ว ได้เขียนได้ถุงบักใหญ่ให้เพิ่นเดี๋ยวเราคุยบางเทื่อมีมันก็มาสู่เรากินแม่ก็นึ่งข้าว เลยมาพา ยกคะแนนนวดเนาะ นวดเทื่อหนึ่งบ่เป็นใดบัดเนื้อลำเทื่อสองนี่แหละ คนในบ้านเขาเรียนจบใหม่ดอก เราเฮ็ดหยังบ่ได้เราก็นั่นนี่แหละ เราก็จะบังให้ลูกสาวเรามานึ่งข้าวนึ่งปลามันเอาบ่ได้ ตามที่เราวันวาดฝันไว้นี่แหละ เราก็จนบอกว่าแล้วตัวก็มานึ่งข้าวกันกินแล้วแล้ว นึ่งแล้วก็ยากแล้วว่ะ เลยถามเอา เอ้ยแอเราไม่ได้มานึ่งไม่มาหาเจ้าบ่บ่ในนี้แหละว่าเจ้าก็
ครับเข้าไปชมงานนำกันนะครับเด้อ ชม ก่อนวันเริ่มงานครับผม ตอนนี้ถ่ายวันที่สิบห้า พาชม ใจงานด้วยกันแบบนั่งรถครับ
ตาเปิดเวลานี่นะมัน มันรีบ เม็ดมันรีบแต่เราบอก เห็นดีละ เบิ่งก่อน เปิดหน้ากล้องเลยเปิดเบิ่ง หน้าพระธาตุเนาะ
ครับร้านค้าร้านรวง เริ่ม ตั้งร้านรอนักท่องเที่ยวแล้วครับผม ปีนี้ร้านค้าเยอะครับ รถเยอะร้านค้าก็เยอะ ครับ
รถติดขนาดนี้
เกือบจะถึงหน้า องค์พระธาตุพนมครับ ผมมาเส้นทางมุกดาหารนะครับเนี่ย
ตอนนั้นก็บ่เปิด โอ้อยากให้เบิ่งนี่นะ อยากกินนกกระทาเนาะ
เกือบ เป็นบรรยากาศวันที่สิบห้ากุมภาครับ
โอ้โหรถติด
เริ่มงานวันที่สิบเจ็ด
เลย
กุมภาถึงยี่สิบห้า
เออมา
กุมภาครับผม
หาเลิกนั้น
เก้าวันเก้าคืนครับงานนมัสการองค์พระธาตุพนม
ได้ไข่มดแดงได้ถุง หนึ่ง
ปีนี้ครับ
ปิ้งปลาเค็ง ส้มม่วงส้มยาลาแล้วแพง หาสิบ
ครับปีนี้บ่ค่อยหนาวปานใดนะครับเด้อไผมางานพระธาตุ
อืม
ค่อนข้างจะร้อนอยู่ครับ
กินอย่าส่งเนี้ย
ขณะนี้วันนี้ร้อนครับผม
แม่ก็ยังบ่อยากแม่เอาให้แต่เราพอ
ไม่ค่อยหนาวครับ
แพงห้าสิบบาท
ชมบรรยากาศสองข้างทางไปด้วยกันครับร้านค้าร้านรวง
ใหญ่นี่มันบ่แพงดอกว่า ไข่มดแดง ลูกละห้าสิบ อ่า
คนเริ่มหลายแล้วครับผม
หน้าพระธาตุเด้อ
เริ่มเยอะแล้วครับ นักท่องเที่ยว ประชาชนทั่วไป
โอ้ ส่วนมากร้านค้าน่ะมันหลาย นี่ให้งานนั่นเลยนี่เต็มเลยนี่รถติดอยู่นี่ เบิ่งเปิดหน้ากล้องอยู่นี่ เปิดบ่ได้
เส้นหน้า องค์พระธาตุพนมนะครับเด้อ รถเยอะครับ
อืมเป็นหยัง
ชมบรรยากาศไปด้วยกันครับผม
ได้กัน หาหม้องกินข้าวอยากข้าวเราสิกินข้าวเช้า เก้าโมงแล้ว หยุดงานบ่เนี่ยหรือเฮ็ดงาน เอามีเสียงเพลง เฮ็ดบ่ายโมง เอาอยู่ห้องแม่นบ่เนี่ย โอ้ยตายตายตาย เดี๋ยวก็
ก่อนเริ่มงานสองวันครับ
เวลา
วันที่สิบห้าครับ ผมพาชมบรรยากาศครับผม
ได้อยู่โมงเนี่ยเขากำลังเฮ็ด
ขนาดยังบ่เปิดงานคนก็เยอะพอสมควรแล้วครับ
รถเต็มหมดแล้วว่าเอาพระนำแต่ใหญ่แน่ จอดอยู่หน้านี่ก็ได้หน่อยเดียว
ผมจะผ่านองค์พระ ธาตุพนมเลยครับเด้อนี่ครับลาน
ว่า อ่า
องค์พระธาตุพนมครับ
ทางไกลน้ำก็
บ่ได้แพนกล้องให้เบิ่งนะครับเด้อ เพราะว่าค่าขับรถอยู่ครับ ตั้งตายในรถเลยครับกล้อง
เปิดสิถ่ายพระธาตุพนมเบิ่งบ่
คนเยอะครับ
อ่า
คนเยอะร้านเยอะ ร้านรวงเยอะจริงๆครับ ปีนี้
เฮ็ดงานจังว่าแม่ละมา ให้ดอกมีลักษณะ
เขตบริวาไอบริเวณจอดรถฟรีก็มีด้วยครับเด้อปีนี้ครับ แถวแถว
ร้านค้าหลาย
องค์พระธาตุพนมเนี่ยนะครับ มันจะมีป้ายบอกนะครับ ข้างหน้าครับเป็นที่จอดรถข้าราชการ รถที่จอดฟรีสถานที่รถจอดฟรีน่าจะเป็นข้างหลังองค์พระธาตุครับ เห็นป้ายมันขึ้นอยู่ครับ จังใดนักท่องเที่ยวเข้ามาก็
เดี๋ยวมะม่วง โอ้มันก็น้ำมาเลาะนี่เบิดเงินขนาดนั้นนี่
ครับผมผ่านองค์พระธาตุออกมาแล้วครับ
โอ้โห เหนียว ของปั๊บมาเสียเงินเลยนะเป็นงานพระ เหนียว น้ำของปั๊บก็จะต้อง ห้าบาท เขา
บรรยากาศใกล้เที่ยงครับ สิบเอ็ดโมงเศษๆครับ
ร้านค้าเขากำลังมา
ครับร้านรวง ตลอดแนวครับ ไม่มีที่เว้นว่าง สำหรับ
เช้านี้ก็ มาบ่เป็นเช้าเลย
รถยนต์
โมไซค์
คนเดินบ่ค่อยมีครับ
เต่า
ส่วนมากจะเป็นร้านรวง
นอนตาม ทาง
นี่ครับผม ผมออกมาแล้วนะครับเด้อ เส้นตรงไปนี้คือ เส้นสู่เมืองนครพนมครับ
นะ
ผ่านมาทางเส้นมุกดาหารเข้า
ก็ มาแจกเราก็จะเก็บแล้วเข้าไปแล้วบ่เก็บเลย
ธาตุพนมและขาออก ไป ตัวจังหวัดนครพนมนะครับเด้อ
เคลียร์แล้ว มา
ครับจึงใดก็ขอบคุณท่านที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์
ใส่
Subscribe เป็นกำลังใจแด่คนทำคลิปครับ
ฟ้าหอน
คนนครพนมครับผม โดยกำเนิดครับ
ร้านค้าหลาย
ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ไปชมบรรยากาศไปเรื่อยครับไปด้วยกัน
ดีแล้วเนาะดีแล้วเนาะมาเดือนมาแล้วก็เนาะนะ เดี๋ยวนี้มาบ้านของการการแล้ว การ สรุปแล้วจักมือเก้าบ่
บ่ถึงห้ามือคือเก่าหั่นล่ะ
ห้ามื้อเนาะเออห้ามื้อเพื่อชดเชยเพื่อพวกข้าราชการว่าถ้าโรงงานก็ได้แค่สามมื้อ สิบหกมื้อ
แต่ละท้องที่มั้ง
โอ้ <laughs> โอ้ใครเนี่ยลงละบัดนี้ลงมา บ้านคำมู เออโพดเออที่คำมูโพด โพดลง มันโพดเขามาเฮ็ดอันนั้นนะพวกยูทูบเบอร์บุรีรัมย์
ครับจั่งใดก็ ฝากกดติดตามด้วยครับเด้อ คนนครพนมครับ
โอ้ยอยู่นี่กันว่า นี่มาแล้ว
รถเยอะรถเยอะพอสมควรครับก่อนวันเปิดงานวันที่สิบเจ็ดนะครับเด้อ
โทรหา แม่แต่บ้านลงมา
ถ่ายตอนนี้ที่สิบห้านะครับเด้อขอเชิญชวนครับ งานนมัสการองค์พระธาตุพนมปี้นี้
โอ เจลนี่นั่นเนาะ
สิบเจ็ด กุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ด
วิตามินซีก็บ่อยู่แล้วนะต้องกินอันนั้นเจลนะ
ถึง ยี่สิบห้าครับผม
ฟ้าทะลายโจรแล้วมากินเลย
ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ครับเก้าวันเก้าคืนครับ ปีนี้ไม่น่าจะหนาวครับ
เพราะว่ามัน ฟ้าทะลายโจรนี่มันสิฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้
ตามผู้สัมผัสนะครับ อากาศ ค่อนข้างจะ
บ่ซั้นก็ขมิ้น
ร้อนครับ
ขมิ้นชัน วิตามินซีเอาดีๆต้อง
ครับ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ด้วยครับเด้อ
พันกรัม
ครับกราบสวัสดีครับผม
บางบาง